สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขาย เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มารอตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ วันจันทร์ที่ยี่สิบ วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด
เข้าไปใช่ละ
สิงหาสองห้าหกสามค่ะ
ได้แล้ว
อานอนละ
เมียบ่เฮ้ย
อืม <laughs> เฮ้ยดิ พร้อมนี่เท่าไหร่นะ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูก
ครับสี่สิบเจ็ดครับเอิญ
สี่สิบเจ็ด
หัวลูกสอง
ลูกสอง
ลูกเมย์ยังดีนะครับ
ลูกแม่ยังดี
ท้องว่างท้องว่างตอนนี้ครับ
ท้องว่างอยู่
ครับท้องยังว่างอยู่ครับ ก็เลยก่อน สี่สิบเจ็ดอ่าเอิญ
สี่สิบเจ็ด
อ่ามองที่เอามีมองเอาอยู่ครับ สี่สิบห้าก็ขาย
มีหมองเอาอยู่ดิ สนใจทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
ขายไปหาโคมแล้วครับ
โหขายไปหาโคมแล้ววะสัน คนไม่แต่งัวโคมเลยคน ใส่โคมได้อีก
เบิดแล้วครับ
เอ้า โหอันนี้ขายบ่เล่นบ่นี่
อันนี้ของพ่อเพิ่นครับถาม ไปถามแม่แม่นั่นแม่นั่นแม่นั่น
ฮะ อันไหน
สวย
ไปทางใดไปนี่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันดีดได้เห็นงัวดีด <laughs> โอ้ตัวเมียเขาใดห้องได้ใด
ห้อง ห้าหมื่นเนี่ย
ห้าหมื่น
ครับ
ห้องห้าหมื่นสัน
ห้าหมื่น ห้าร้อยเหรอ ติดเครื่องบดเบิดครับแข้งขาใหญ่
ฮะ ฮะ
แข้งขาใหญ่
เออพอดี
สองคนนี่นะ นี่นี่เจ๊เจ๊เจ๊ให้เอาสองคนในทั้งหมดในห้อยนะในห้อยลูกหลานในห้อยอันเช่นนั่น
ขาใหญ่ เพิ่นนี่
เราเก๊กท่าเราเก๊กรอท่าเรา
สนใจทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์แปด
แปดหนึ่งศูนย์แปด
ครับ
ลูกหลานในห้อยเช่นนี่นะมาทานไหนมาทานลูกหลานในห้อยเช่น สายเลือดในห้อย
เอามาจากตัวเอามาจากตัว
งามงามงาม เอาแม่สามตัวครับขายเลย
ขายละ
ครับ
ขายไปแล้วบ่
เหลือตัว เหลืออีขาวเหลืออีขาวมันมัน
ใส่อีขาวเท่าใดอีขาว
อีขาวมัน มันอ่านงัวเนื้อครับ
ค่ะ
ครับ
มีทุกอย่าง ให้ดูบ่ มีมีงัวทุกอย่างให้ดูอยู่บ่
งามงามงามครับงัวตัวนี้งาม
อืม
เครื่องบดเบิด
เออ
นั่นให้เอาไว้นั่นให้เอาให้เอาในห้อยแล้วเนี่ย เจ๊ขึ้นยังว่าไทย
สนใจทักมาได้นะคะ ที่วัวตัวนี้นะคะ เบอร์ก็ให้เมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ไอ้เอาวันนี้เจ๊มันเสียใจเลยเจ้ามาได้เอา
อันนี้ก็แม่ของเพื่อนอยู่ในบัสน
โอ้ยเจ้าจะไปซีเรียสมันเลย เอออย่าไป เอออยากได้หาที่มา ไม่ล่ะกูจะพาเนาะ
โอ้สามตัวนี้
อะไรแสนห้า
ไปบอกเพื่อนด้วย
คู่นี้
ค่ะ
สามสิบสอง
สามสิบสองครับ
ค่ะ
คู่นี้สามสิบสอง แม่ยี่ตัวตัวแม่สาวยี่สิบเจ็ดครับ
สะ
แม่ม่านท้องแล้ว
แม่มารท้อง
โอ้แม่ม่านท้องไง
ครับ
ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือน
ลูกแรก
ลูกแรก สองตัวเท่าไหร่คะ
สองตัวสามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสอง
ครับ
ตัวนั้น
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าห้าหก
เจ็ดเก้าห้าหก
หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่
ห้อยหม่องครับ
ห้อยหม่อง
บ้านโพตาก
บ้านหนึ่งละ
บ้านโพตาก
เดือสีคันชัย
บ้านโพ บ้านโพตากสีเดือสีคันไซ
ครับ
อยู่อยู่ทางไหนนะ
อยู่พุ่นละทาง ทางวานอนน่ะนะ
โอ้ทางวานอนทางพุ้นเนาะ
ครับ ครับครับ เรือทางไปทาง
มื้อนั้นมาสิไปตลาดวานอนเขาไม่ได้ไป
เนาะ เขาไปอยู่ตลาดกันหลายอยู่
ค่ะ
คน
ไปทุกตลาดอยู่บ้านบอกคะ
ครับครับทุกตลาดครับ
สนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ที่บอกไปนะคะ มาตลาดดอนทอแล้วก็ไปตลาดอะไรอีกนะ
คุณเลือกค่ำ
คุณเลือกคำ
ครับบ้านนาล้อมหลักเจ็ด
นาล้อมหลักเจ็ดโอ้ผู้ใดเพิ่นไปหลายบ่อนค่ะไปทุกตลาด
ไปทุกตลาดแล้วทุกอาทิตย์ ครับ
ไปทุกมื้อนะเมื่อเมื่ออื่นนะตลาดกุสุมานะคะ
ครับ
มื้อนี้กับกุสุมาเนี่ยนะมื้อนี้
ครับ
ตลาดควายกุสุมานมื้ออื่นตลาดงัว กุสุมาน สนใจทักมาได้นะคะวัวสามตัวนี้นะคะ ขายไปแล้วบ่
มันจะซื้อซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
ขายมันจะซื้อเพิ่มซื้อแม่ลูก
โอ้แม่รู้แม่รู้ โอ้ ซื้อเพิ่มเอาเมื่อบ่บ่นี่ เอาเมื่อกินหญ้า
ไม่กินยาก็เชียว
แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
ครับแม่เนี่ยแม่ดำมันลูกแดงนี่แหละ
แม่ดำลูกแดงเอ้า
ครับ
อันขาวนั่นดิ
ของข้าเจ้าครับอัน
บ่โอ้ยซื้อตัวนี้ดิแม่ดำลูกแดงนี่
เออนี่ซื้อแม่ลูก ซื้อสามหมื่นสองนี่แม่ลูก
สามหมื่นสอง แม่ลูกนี่
หัวมันสดหัวลูกเดียว
บ่ มื้ออื่นตลาดบ้านไหน
มืออื่นนดขี้หมิ่นเด้
อยู่ไส
หน้าล้อม บรรณาล้อมมนุษย์ขี้หมิ่น
น้องขี้เหม็น บ้านนาล้อมบ่
หน้าล้อม
หลายอยู่บ่
ก็มันก็ มันก็บอกคือว่าหลายเด้ธรรมดาอยู่ตลาดน้อยเขาเนาะ
ตลาดน้อยบ่หลายปานใด เอาเอาเมื่อเลี้ยงบ่หรือเอาไปมื้ออื่นนี่
ก็เอาไปขายดีแล้วครับซื้อไปขายดีแล้ว
เอาเอาฝากเบอร์เนี่ยสัน
อ่าศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
ศูนย์เก้าแปดสอง
ศูนย์เก้าแปดสอง
อ่า ศักดิ์หนองบัวแดง
สั่งน้องบัวแดงค่ะ
ครับ
โทรหาได้ค่ะอันอัน
ครับ
อันแม่ดำลูกแดงนี่ค่ะ
ครับ
มีอย่างได้เด้อลูกเด้อ
รูปบ่เออเอา
แม่ดำลูกแดง
สามสิบสี่ห้าร้อยแม่ลูก
สามสิบสี่ห้าร้อย
เจ้าจำผมพันหนึ่งเนาะ
แม่ลูก
พันหนึ่ง
ตัวนี้ของไผ่ จ่ายเงินแล้วพอกันจ่ายเงินกันแล้ว ซื้อแล้วจ่ายแล้ว อันนี้ก็จะโลจะเลสเอาขึ้นรถแล้ว ซื้อแล้วเตรียมขึ้นรถแล้ว โอ้ รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
มันจังหมดตัวกันแหละก็ดังว่ามันมันจากตัวผมแหละ
ขายแล้วบ่
ยัง
บอกนึกว่าจะเอาขึ้นรถแล้ว เท่าไหร่นะ
สุดนี่สี่สิบแปดค่ะ
สองตัวนี้บ่
แม่นค่ะ สี่สิบแปด สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันมาสันสองตัวขาวขาวกับแดง ขาวแล้วก็แดง สี่หมื่นแปดพัน สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า เจ็ดหกศูนย์ หกหกสองศูนย์ โทรหาได้นะคะงัวสองตัวนี่ค่ะ โอ้ห่วยคือน้ำก้น งัวน้ำก้น
แม่แม่แม่ทายพอดิแน่นี่
ขายให้ยังบ่ได้
ทายพอเราเขาได้ทายพอเราเขาได้
ขายลูกเขย
ขายงัวบ่
ขายลูกเขยนี่
ไปยืนเที่ยงงัวขายงัวหัน
ไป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 ขายเลย
บ่มีงัวข่อยเขาขายไปแล้ว
เอางัวไผสาน่ะ
เบิดบ่อยให้ ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
ซื้อเอาซื้อแล้วบ่ขายบ่
ครับ เบิดละบ่บ่เสียเมื่อให้เมียเลี้ยง
โอ้ยหาหาเวียให้เมียเท่าบัดนี้เนาะ
มามาเขากล่องดูท้ายมาเอาข่อยไปดู
ไปพุ่น
บ่พี่นะที่ได้ที่ได้นะข่อยจะเข้าคู่บ่เท่าเลยนะ
จะยังบาดนี้
บ่ข่อยจะออกกล้องข่อยจะออกกล้องถ่ายมาแก่งนะโคตรซ่าอยู่ดิครับ
เอาเอาเลย หัวทั้งหลายเลย
เลยสองเดียวครับครับ
ของเจ้าบ่นี่
ครับผม
ซื้อโพดคอกบ่
ซื้ออยู่นี่แหละแม่
บ่ โอ้สามเมื่อเลี้ยง
ครับครับครับ
ซื้อนี่ขายอยู่นี่ขายบ่ได้ก็ไม่ได้เมื่อเลี้ยง
หันคือบ่ขายสั่นคือบ่เว้าราคา
มันขายบ่ได้
เบ้าอยู่แม่ลูกกันสามหมื่นน่ะน้อง
ใส่
นี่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 ตัวนี้กับตัววุฒิสามสิบ
สามสิบ
ครับผม เอาอยู่บ่ดู
เอา เบอร์โทร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้นะนี่นะตัวนี้ค่ะแม่นบ่ ตัวนี้ค่ะแม่นบ่
แมนแมน
เท่าไรตัวนี้
กับครูกันตะพูดกับครูตะพูด
เท่าไรนี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
หนึ่งเก้าสองสี่
หนึ่งเก้าสองสี่
อีกเบอร์อีกเบอร์ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
ศูนย์ศูนย์สี่สอง
ศูนย์ศูนย์สี่สอง ห้อยหยัง โทรหาเนี่ยห้อยหยัง
แฟมแฟมแฟม
แฟม
แฟม
แฟมโอ้แฟมแฟมเอกสารนี่บ่
เออ
เออเออ โทรหาในห้อยแฟมเลยว่าสัน เท่าไรก็โคมนี่ คู่นี่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
คุณตัวบีตัวเดียวนะแม่
ใส่ใส่
คุณตัวตัวหนึ่งคุณ
ใส่ตัว
คุณพ่อบีคุณ
เท่าไรงัวบีฮะ
เศร้าสองห้า
งัวบี งัวบีเศร้าสองห้า
ไอ้ยางน้ำเพิ่นเนี่ย
บ่เขาออกกล้องแล้ว
บ่
งัวบีเศร้าสองห้าโอ้บีเขาเดียวได้อ
รอดเห็นเห็นว่าทุกคนเลยนะมึงเอาเขากล้องมาเลยมึง
ตัวนี้เด้
ของเพิ่นครับ
บ่โอ้กำลังจะขึ้นรถนะบ่เอ้า ที่มีแต่ตัวคักนะสัน
เอาขึ้นรถแล้วผมว่าเอาขึ้น
พ่อซื้อบ่คะนี่ ซื้อบ่
แฟนมึงขายยังยัง
ตัวเท่าไหร่ ฮะ
บ่เป็นกับบ่ได้ว่า
สาวสี่อันที่เอาคืนทันที สามสาม แม่ทั้งสี่ตัวนี่บ่โอ้แม่แม่ทั้งสามตัวนี่บ่ เอาเบอร์โทรเนี่ย ศูนย์หกสาม แปดเก้าสอง
ห้าสองเก้า
หกห้าสองเก้าห้อยอย่างคะ
เอ่อห้อยหลอด
ห้อยหลอดบ้านไหน
เอ่อหนองบัวแดง
หนองบัวแดงค่ะ สนใจงัวสามตัวก็ทักมาได้นะคะนี่ค่ะเพิ่นเอาคืนรถเหรอเพิ่นจะเอาเมื่อเหรอสนใจก็ทักมาได้ค่ะสามตัวนี่นะคะ สามหมื่นสองบอกว่ารวดจะไหนละ โทรถามกันเอาค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวสามตัวนะ สนใจกัน ทักได้ค่ะที่เบอร์ให้เมื่อกี้นี้แหละค่ะ เสาคือรถแล้วมาบ่ทันห้อยหลอดหนองบัวแดงค่ะ ศูนย์หกสาม
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
ห้าสองเก้า
หกห้าสองเก้า สนใจทักมาได้นะคะ เอาไปปูนก็ได้เนาะ สนใจทักมาได้ค่ะที่เบอร์นี้เลยค่ะ จะกลับบ้านแล้วน้องบัวแดงค่ะ งัวก็แดงๆอีกนี่น้องบัวแดง <laughs> งัวแดง น้องบัวแดง เบาบางเนี่ยละ ไปขึ้นรถลายนั่นละเบาบางเนี่ยละ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า